ทุ่มสุดตัวเพื่องานแสดงด้วยความรัก พร้อมผลักดันให้ศักยภาพด้านการแสดงเป็นสิ่งพิสูจน์ความสามารถและเป็นเส้นชัยของความสำเร็จ สำหรับนางเอกสาว ญดา นริลญา กุลมงคลเพชร โดยมีรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมการันตีความสามารถมาแล้วมากมาย ทั้งเวทีสุพรรณหงส์ ชมรมวิจารณ์บันเทิง สมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยครั้งที่ สิบสอง คมชัดลึกอวอร์ดและฟีเวอร์อวอร์ดครั้งที่ ห้า จากบทแจ้งเกิด มิ้ง ในภาพยนตร์เรื่อง ร่างทรง และละครเรื่องล่าสุด กรงดอกสร้อย ที่ออกอากาศทางช่องสาม ซึ่งเป็นบทบาทที่เต็มไปด้วยความท้าทายด้านการแสดง ที่ญดาพร้อมพิสูจน์ฝีมืออีกครั้งให้สัมผัสได้ว่า เพชรเม็ดงาม นี้เต็มไปด้วยคุณภาพกว่าจะถึงวันที่เริ่มมีชื่อเสียงในวันนี้ญดาเผยว่าต้องสู้และฝ่าฟันกับสิ่งต่างๆมากมาย แต่ด้วยความพยายามและความอดทนจนก้าวสู่วันที่ได้ยืนในวงการบันเทิงอย่างภาคภูมิใจด้วยศักยภาพในการแสดงอ ก่อนที่จะมาถึงวันนี้ที่ยิ้มได้อย่างมีความสุข และทำให้คุณแม่ภูมิใจต้องสู้และอดทนมากๆ ครอบครัวที่ไม่ได้สมบูรณ์คุณพ่อคุณแม่แยกทางกัน แต่ด้วยกำลังใจที่สำคัญจากคุณแม่ซึ่งเป็น single mom ที่เก่งมากๆโตมาด้วยการสนับสนุนจากคุณแม่ตลอดเกือบสิบปีพยายามไป cast งานตลอดตามความฝัน และคิดว่าสักวันจะเปลี่ยนจากความฝันให้กลายเป็นความจริงให้ได้ ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าสำเร็จไปอีกหนึ่งก้าวเป็นก้าวที่สำคัญสำหรับชีวิตมากๆ และจะเดินต่อไปอย่างมั่นคง เพราะกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เรารู้ว่ามันยากและต้องใช้ความพยายามมากๆค่ะ การแสดงที่ต้องแข่งขันด้วยฝีมือ ซึ่งกว่าจะได้ยืนในตำแหน่ง นางเอก ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับญดา เส้นทางในวงการบันเทิงที่ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ พร้อมมุมมองในการทำงานทำให้ได้รับบทบาทที่ท้าทายและพิสูจน์ความสามารถ ทุกครั้งที่ได้รับโอกาสในการแสดง จะตั้งใจเต็มที่เพื่อให้งานออกมาดีที่สุด พยายามทำความเข้าใจในบทบาทรวมถึง character ที่ผ่านมาจะได้รับบทดราม่าเยอะ เพราะว่าเวลาเราเล่นจะเข้าถึงบทบาทมากๆ พอเข้าใจในซีนก็จะอินมากๆ จนบางทีสลัด character ไม่ออก และยังอยู่กับตัวละครนั้นๆ ซึ่งการแสดงไม่ใช่ถ่ายทอดผ่านทางสีหน้าท่าทางและบทเท่านั้น รูปลักษณ์ภายนอกก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะสะท้อนถึงตัวละครด้วย ไม่ว่าจะให้ปรับเปลี่ยนอะไรเพื่อให้เข้ากับบทบาท ก็พร้อมที่จะทำเพื่อการทำงานที่ดีที่สุดค่ะ จากนักแสดงหนังร้อยล้านเรื่อง ร่างทรง ที่โด่งดังและการันตีความสามารถ สู่นางเอกละคร กรงดอกสร้อย ที่ได้พลิก character และเต็มไปด้วยอารมณ์ของตัวละครที่เป็นอีกหนึ่งงานยากที่ต้องทำให้ได้ ละครเรื่องกรงดอกสร้อยเป็นแนวพีเรียดที่ได้มีโอกาสมาร่วมเล่น เรื่องราวของสร้อยอินทนินจะซับซ้อนมากๆทั้งเรื่องราวชีวิตความรู้สึกที่ต้องตัดสินใจในเรื่องต่างๆเป็นคนที่ไม่ยอมคนอารมณ์ของตัวละครก็จะมีหลายขั้นแต่เป็นอีกงานที่สนุกและได้ท้าทายความสามารถเราเป็นคนที่เมื่อได้รับโอกาสจะตั้งใจเต็มที่เล่นจริงเลิฟซีนจริงด้วยจะคุยกับทีมงานตลอดว่าต้องการให้สื่อออกมาในแบบไหนเมื่อเราเข้าใจก็จะถ่ายทอดออกมาได้ครบทุกมิติก็อยากฝากผลงานละครเรื่องนี้กับทุกๆคนด้วยญดาตั้งใจมากๆค่ะดาวดวงใหม่ที่พร้อมจะเฉิดฉายในวงการบันเทิงด้วยความสามารถด้านการแสดงที่โดดเด่นไม่เพียงละครเรื่องกรงดอกสร้อยที่กำลังออกอากาศทุกคืนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที ทางช่องสามกดสามสิบสามญดายังมีละครเรื่องดวงใจเทวพรหมที่เป็นอีกหนึ่งผลงานที่น่าจับตามองอีกด้วย